ปลายดีเนาะมืัอนี้ก็ได้มากินข้าวอยู่ป่าอยู่ภูเนาะพี่น้องขาบบ้าวแบบพื้นบ้านนะาพี่น้องห่อชะต้องปูแบบพื้นบ้านเนาะก็กดแจมกัปูสันเดย์คุณวานี่นะมาเด้อพวกเราจะมากินข้าวน้ำเป่าเสียงแกนเด่นมืองพวนจะมีอ้อปูเนาะอ้อปูแล้วก็ลามแล้วก็โอ้หลายเนี่ยเดาะพี่น้องในอันมีมีผักส้มเนาะแล้วเสริมหมักแข็งบึกอันไม่ผักส้มนี่โอ้โจฉดเสยีบยบไล่พี่น้องเอง สุดยอดแม่นี่หมกปลาเนาะหมกปลาธรรมชาติกินข้าวน้ำเป่าเสียงแคียนเด่นวงควนกินข้าวอยู่ป่าโอ้คักพี่น้องเองวันนี้ก็ผลัดกินน้ำเป่าเสียงแคียนเด่นวงควนโอ้สุดยอดเลยโม่บหินเนาะเข้ามาละคักหลายพี่น้องนี่โจสุดตองเลยเปรบเปรบธรรมชาติเนาะ กกินขา้าวเย็นแล้วนะก็ไปเที่ยวสมธรมรมสถานอยู่บ้านเบาเสียงแคนเดือนมงพวนน้ำห่างโอ้เป็นคาลัดเย็นสบายสบายโอ้ยอันนี้นอกผสมเหาพี่น้องนามคัน,นว่า ขบุญแก้วจะขโคบยวพี่นอ้องเงยขาดเข้ามาโคบยวมื่อเศร้าก็มีแต่ยามงายคนนี้บอกว่าเขามาโคบยวมีแรมมีแรมเชาาเขางามแล้วและมีแก,ก้ก็กินเขาเข้ามาโคบยว โอ้อันนี้เนาทุ่พี่นองนาคันว่านแต่คยหาบหมาม่าก็ยมาเตใหมคันว่ายมือสาวจะว้าต่อคย ก็มาเตมันบันลิงละมาังเตเบาหมปีเิ่นสาูใหญ่ยองขนีบาขอยก็มาดำมเตเบาเสียงแขนละเอย่ใหญ่ยองละสามแมนยิงเทขก็เบาเตมนเทเทจะก ตาหุ่นงางนีนาคอยห้าไกลเต้นวันเตะเบาเชียงแคนก็นุ่งเลี่ยาคำที่เบาว่าพอดอกแมนมิงแก่ก็เสียแล้วแม่เต้โดน ันบ่เสียแห้งแลว้วคอยได้ปัน่นวิ่งทีสกดัดีก็บ้านมนาโคดองเยคอย้าทำย่าแมนแกเบาฉังแข็มือนีน้นกมันบ่เสียแต่แมนันแห้งแลว้วคอยได้ปัน่นยิ่งขอสกอกัดีก็บ้านพอง S <S น,นก็พิ่งเลยสว่วนั้นสองเฮาจะโคบเดียวเม่นีนากันว่าคอยห้ามาโคม <S <S สุนดสูเจ้าบุลามื่อนี้เข้าไปมาโคบแม่นะมือเศร้าเทันใดมันแ,นงแง <S <S นหงไทำห้ากอดดองหน้นาเมื่อไงไม่นีนามา คอยก็มาเตมนันมือแล้งบ่ทันได้ก็ถามข่าวคอยกี่ทานเตมัตมนข้าวเจ้าก็ลุ้ยโยน้าเมืองน้อยหนึ่งเดนเจ้าฟังเตมนันเนเนอ,อนนี้น ัดว่าเจ้าห้ามาพบเดียวแต่แมนเมื่อนี้วินานโนเจ้าหาลุงเงอนมาเจ้า,างานขอบเมียแพงได้ได้โบขัดว่าเจ้าหามาขอคอยแต่อยู่หลังนงั้นมื่อนี้โอเจ้าหน้านขอบเมียแก้วเจ้าหาขอบแต่แมน ฝนเลี้ยวจังได้ไวขึ้นมาบ่ย,ยินนามาันบ้าแมนแต่คอยกีฬามถึงเจ้าพี่ได้เนอคันว่าทำมถึงสพไม่มวนเจ้าได้เนอพอโดงเงยคอยกีฬามแต่แมนถึงเจ้าถามเถิงก,ก็ก็ไม่มีทำ ท่อเกีตางท้งตัมนานลาก็บดนไฟาทางเธิงสุ่พี่น้องโอ้ยอายก็ทางมี่อ้สาบาย่อ้เดบอมเ,เจ้าไข่เตมีนเดโนถามหนึ่งเลี้ยวที่ถามต่อก่อนสองรถอาภัยเจ้าเดนนืง กอ่อนไม่ค่อยที่ทำแต่แม่ะสักใส,ส่ถังเจ้าเน่าสั่งค่อยเดืองค่อยที่ทำแต่แม่ะเถืองเจ้าทำเถืองแม่โตเป็ดก็โตแม่กินฟ้าเจ้าเดือดค่อยที่ทำแต่แม่ะ เจ้ารับเตะทำเถิงมาโตเมกินปเปะคายจีทำาเตะแม่เถิงเบ็ก็โตเมก็เขาคุณลังเจ้าเดนอทำเถิงบุ้งเตะแม่เถิงยังจะไฟลูกก็ตามเขาคอยจีทำาเตะทำ าาปเป็นออ <c oughs> ตอ,อนสอนเนาะฟังครับเสียงข่วงลำพวนไปพร้อมเนาะเที่ยวสมธรรมชาติอยู่บ้านเบาเสียงเคียนแดมงพวนเพื่อได้มาแล้วก็มายื้อยามทำาข่าวทางบ้านเบาเสียงเคียนแดมงพวนนี่ก็เป็นน้ำห่างเนาะที่เบาเสียงแคนได้พาพี่น้องผู้สมมาเที่ยวชมชืออากาศเย็นสบายสบายส,ายสนานแล้วก็ฝากติดตามเบาเสียงเคียนแดนพวนเด้อบายบาย